ลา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  อูอีอาอูอีอาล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 า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับบีเฟิร์นในรายการ Pro One Family นะคะ เห็นบีเฟิร์นร้องเพลงแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเพลงประจำคอร์สอบรม จุดประกายให้ I Can ของครูฝนชลดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะบีเฟิร์นค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศในการอบรมคอร์สนี้กันนะคะ จะสนุกแล้วก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาใหม่สิหนึ่งสองสาม ยอด อ่า อ่า อืมอืมอ่า อืมอืมอ่า แล้ว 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 อ่าตั้งลิ้นนะ ให้เลือกให้เลือก ให้เลือกอย่าเพิ่งแกะนะได้รับแล้วอย่าเพิ่งเปิดจนกว่าฉันจะบอกให้เปิดนะคะอ่ะ
ตอนนี้จะเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะในการฝึกการพูด ให้บริการสำหรับลูกค้า ค่ะแล้วก็ไอที
อยาก
Professional One, this is Pranima speaking. What can I do for you today?
Uh, I can log in to I can log into the screen.
Um, excuse me, pardon?
I can log into the screen.
Ah, okay. Please hold. I transfer, uh, I transfer you to I T support. Three.
Hello Uh, Professional One I T Support เอ่อวรัตพงศ์ Can I help you?
ลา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 
Shell on the seashore, the shell she sell on seashell. I'm sure for if she sells seashell on the seashore, then I'm sure she sell a seashell shell.
Server because you see uh, because there's a virus on your computer, is that correct? หรือว่าอย่าง ครั้งที่แล้วเรามี sample ว่า just to make sure I understand you correctly, your Facebook doesn't connect to the internet, but your colleague can connect or can access. นี่คือ make sure ขั้นที่ make sure ว่าตรงกันไหม โอเค เริ่มค่ะ
Hi, are you from Visual Building? This is uh, database.
May I have you help?
Uh, I have a problem. I can connect to Wi-Fi.
ไม่อันนี้คือทำไงนะให้โทรไปหาดีเนี่ยดีเนี่ยมันต้องใช้เวลานานก็คือหนึ่งโทรไปอ๋อเป็นที่เหรอเออรอเดี๋ยวนะ give me a second I will transfer you to คนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะบอกปัญหาเองโดยตรงถูกไหมมันก็
คุยกับคนนี้คนหนึ่ง
เออ
Here we are, twenty thirteen. We all depend on technology to communicate, to bank, and none of us know how to read and write code.
First program I wrote at King was you your favorite color. How old are you?
I was programmed to play tic-tac-toe. I first start
โอเคนะ Are you ready?
Yes, I can.
โอเคนะคะ One, two and a half, three.
Database.
Do what I say, say what I say and do what I say นะ Say what I say and do what I say ต้องพูดตามด้วยนะคะ Jump left, jump right, jump in, jump out, jump left, jump left.
ลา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 อุยอะอุยอะลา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 อุยอะอุยอะ Yes, I can.
ต่อไปนี้เจอฝรั่ง Yes, I can. Yeah. เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ภาพบรรยากาศทั้งรอยยิ้มความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับการแก้ปัญหานะคะ ระหว่าง Help Desk Support ไอ ที Support แล้วก็ User เนี่ยก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆเลยค่ะ วันนี้เวลาของ บี เฟิร์นและก็ Pro One Family หมดลงแล้ว คงต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ Goodbye.